สวัสดีครับเรื่องเด็ดเจ็ดยับกับช่องของ Hattrick Hero ในวันนี้ครับขอนำเสนอเรื่องราวการจากลาของตำนานแห่ง The Bridge ช่วงเย็นของวันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับก็คือเมื่อวานนี้นั่นแหละ ผมเชื่อว่าแฟนเชลซีคงจะรู้สึกช็อกและก็เสียใจกันไม่น้อยนะครับเกี่ยวกับข่าวการปลดแฟรงค์แลมพาร์ดตำนานผู้ผันตัวเป็นผู้จัดการทีมของทีมทำให้แลมพาร์ดนั้นต้องยุติการคุมทีมเชลซีไว้ที่ แปดสิบสี่ เกมโดยการปลดครั้งนี้เนี่ยได้สร้างความเสียใจให้กับแฟนเชลซีไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับ และการปลดโค้ชในครั้งนี้ครับนับเป็นครั้งแรกที่ทางเสี่ยหมีโรมันอับราโมวิชออกมาแถลงถึงการปลดโค้ชด้วยตนเองเลยนะครับเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นกุนซือคนไหนได้แชมป์มามากมายเท่าไหร่เสี่ยหมีไม่เคยออกมาแถลงด้วยตัวเองเวลาปลดโค้ชเลยนะครับแต่พอเป็นแลมพาร์ดนี่คือครั้งแรกที่เสี่ยหมีนั้นออกมาแถลงด้วยตัวเองครับ นี่คือการตัดสินใจที่ยากมากสำหรับสโมสรเพราะผมมีความสัมพันธ์ส่วนตัวที่ดีเยี่ยมกับแลมพาร์ดและผมเคารพเขามากที่สุด แลมคือคนที่ซื่อสัตย์และมีความตั้งใจในการทำงานที่สูงมากแต่เราเชื่อว่านี่คือสถานการณ์ที่ควรมีการเปลี่ยนแปลงผู้จัดการทีม ในนามของทุกคนในสโมสรเชลซีทั้งบอร์ดบริหารและตัวผมเองผมขอขอบคุณแลมพาร์ดสำหรับการทำงานในฐานะเฮดโค้ชของทีมและขอให้เขาโชคดีในอนาคตเขาเป็นตำนานที่ยิ่งใหญ่ของสโมสรแห่งนี้และความเป็นตำนานนี้จะไม่มีวันสิ้นสุดลง เมื่อใดก็ตามที่แลมกลับมาสโมสรเขาจะได้รับการต้อนรับที่อบอุ่นเสมอ นี่คือสิ่งที่เสี่ยหมีโรมันอับราโมวิชได้ออกมาแถลงการจากการปลดแฟรงค์แลมพาร์ดตำนานตลอดกาลของเชลซีคนนี้ครับ ซึ่งผมก็เชื่อนะครับว่าแฟนเชลซีก็ต่างรู้สึกเสียใจและรู้สึกใจหายกันไม่น้อยที่ตำนานตลอดกาลที่ยอมอุทิศตัวมาคุมทีมในตอนที่แทบจะไม่มีใครกล้าคุมเชลซีเพราะว่าทีมนั้นมีปัญหาอิรุงตุงนังเต็มไปหมด มาริซิโอ ซารีครับกุนซือของทีมเนี่ยก็ชิ่งหนีไปคุมมาลายูเวนตุสในกาโชเซเรียอาทำให้เชลซีต้องไปคว้านหาคนมาคุมทีม แต่ก็หาคนมาคุมทีมยากครับเพราะว่าเชลซีเนี่ยถูกโทษแบนห้ามซื้อนักเตะถึงสองตลาดเลยนะครับในตอนแรกแล้วก็ทีมเนี่ยเสียตัวหลักอย่างเอดานาซาซึ่งย้ายไปที่เรอัลมาดริดในลาลิกาสเปน แต่ก็มีนักเตะที่เคยเป็นตำนานของสโมสรครับที่เขาเนี่ยยอมรับงานแล้วก็มาคุมเชลซี ทั้งๆที่คุมดาร์บี้เคาน์ตี้ผลงานก็ถือว่าโอเคครับหลายคนอาจจะมองว่าแหมเชลซีเป็นทีมใหญ่ก็เลยอยากมาคุมนะสิแต่ความเสี่ยงมันสูงนะครับเพราะอย่าลืมนะครับว่าเชลซีทีมนี้เป็นทีมที่มีการปลดโค้ชบ่อยมากๆและแลมพาร์ดมีโอกาสสูงมากที่จะเอาชื่อตำนานนักเตะตลอดกาลของทีมมาทิ้งไว้ที่เชลซีแห่งนี้ในวันที่เขานะครับเข้ามารับงานคุมทีมเชลซีวันแรกเขาได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อเลยนะครับว่าตัวเขาเนี่ยภูมิใจอย่างมากครับที่ได้กลับมาเชลซีในฐานะผู้จัดการทีมทุกคนเนี่ยรู้ว่าผมรักสโมสรแห่งนี้และเรามีประวัติศาสตร์ร่วมกันโดยตัวเขาเนี่ยจะมุ่งเน้นไปยังงานที่ได้รับมอบหมายและเตรียมความพร้อมสำหรับฤดูกาลที่จะถึงเขาเนี่ยมาที่นี่เพื่อทำงานหนักจะนำความสำเร็จมาสู่เชลซีให้ได้ตัวเขาเนี่ยแทบจะอดใจรอไม่ไหวที่จะเริ่มคุมทีมเชลซีทีมนี้ โดยเซียหมีนะครับตอนแรกเนี่ยก็ได้ให้สัญญาเลยครับว่าจะให้แลมพาร์ดคุมทีมอย่างน้อยสามปีซึ่งการเข้ามาของเขานั้นมีอุปสรรคเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดนะครับเพราะว่าซื้อใครไม่ได้เลยอย่างที่บอกไปนะครับซื้อใครไม่ได้สองตลาดนักเตะเพราะว่าโดนแบนจากการห้ามซื้อนักเตะเพราะว่าเชลซีเนี่ยดันไปทำผิดกฎในการซื้อตัวนักเตะนั่นเองครับแต่ตอนหลังเนี่ยก็มาอุทธรณ์โทษแบนได้เหลือเพียงแค่หนึ่งตลาดเท่านั้นนะครับแถมแนวรับตัวเก่าของทีมอย่างดาวิดลุยส์เนี่ยก็มาทิ้งทีมก่อนที่ตลาดจะปิดตัวลงไม่กี่วันทำให้เขาเนี่ยต้องไปดึงดาวรุ่งที่ปล่อยยืมมาใช้งานเหมือนจะเป็นเมสันเมาส์ฟิคาโยโทโมรีแทมมี่อับราฮัมลีสเจมรวมถึงดันดาวรุ่งขึ้นมานะครับมันจะเป็นบิลลี่กิลมอร์คาลัมฮัสซันโอดอยก็ปั้นต่อไปซึ่งเขาก็ไม่หวั่นครับถึงแม้ว่าเขาเนี่ยจะเปิดหัวฤดูกาลได้ไม่สวยจากการชนะได้เพียงแค่หนึ่งจากสี่เกมแรกแต่ว่าพอแลมพาร์ดเนี่ยเริ่มปรับระบบทีมได้เขาค่อยๆพาทีมทำผลงานชนะได้อย่างต่อเนื่องในเกมลีกนะครับและก็ในปีนั้นเขาทำให้ดาวรุ่งอย่างแทมมี่อับราฮัมยิงไปถึงสิบแปดประตูทุกรายการให้กับเชลซีเขาทำให้ลิสเจมส์กลายเป็นดาวรุ่งที่น่าจับตามองมากในเกาะอังกฤษ และถึงแม้ว่าเชลซีนั้นจะอุทธรณ์โทษผ่านจนสามารถซื้อนักเตะได้ในตลาดมกราคม สองพันยี่สิบ แต่สุดท้ายทางบอร์ดบริหารก็ไม่ได้ซื้อใครให้กับแฟรงค์แลมพาร์ดอยู่ดี และนั่นของแฟรงค์เนี่ยก็พาทีมเชลซีทีมนี้เข้าสู่รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายในถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้อีกต่างหากถึงแม้ว่าแฟรงค์เนี่ยจะพาเชลซีตกรอบ สิบหก ทีมด้วยน้ำมือของบาเยิร์นมิวนิกแต่ก็ต้องยอมรับนะครับว่าบาเยิร์นนั้นเป็นคู่แข่งที่สุดหินมากๆถึงแม้ว่าจะเป็นการแพ้แบบหมดรูปแต่ก็ต้องยอมรับนะว่าผลงานของบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยในฤดูกาลก่อนมันแกร่งเกินใครจะต้านทานจริงๆนะครับแต่ถึงยังไงนะครับสุดท้ายเนี่ยแลมพาร์ดก็พาเชลซีจบที่สี่พร้อมคว้าโควต้ายูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้นะครับทั้งๆที่ตอนที่เขาเนี่ยเข้ามารับงานคุมทีมก็ตร่างโดนปรามาสเลยครับว่าโอ้ยติด top four ก็เก่งแล้วอีกทั้งเขาเนี่ยยังพาเชลซีทีมนี้เข้าชิง เอฟ เอ คัพได้อีกถึงแม้ว่าจะเป็นเพียงรองแชมป์เพราะไปแพ้ต่ออาร์เซนอลในเกมรอบชิงชนะเลิศก็ตาม โดยถือว่าปีแรกของแลมพาร์ดเนี่ยสอบผ่านมากๆกับเชลซีครับ และก็ทำให้ทางบอร์ดบริหารนั้นทุ่มเงินเสริมทัพให้เขาอย่างหนักถึง สองร้อยยี่สิบสอง ล้านปอนด์เลยทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการดึงฮาคิมเซีย ติโมแวร์เนอร์ เบนชิเวล มาลองซาเตียโก ซิวาคายฮาแวต เอดูอาร์เมนดี้ ซึ่งถือว่าเป็นการเสริมทัพที่ดูแล้วยกระดับทีมได้อย่างมากนะครับ และก็การเสริมทัพมากขนาดนี้ทำให้แลมพาร์ดเนี่ยถูกคาดหวังมากกว่าเดิมเป็นธรรมดานะครับ และสิ่งที่ตามมาก็คือความกดดันที่เขาต้องเผชิญ ถ้าทำดีก็ได้รับคำชม แต่ว่าถ้าเกิดสะดุดแพ้สะดุดเสมอบ่อยๆ ก็ต้องโดนตำหนิเป็นธรรมดาแหละครับ โดยช่วงแรกเนี่ยแลมพาร์ดทำผลงานได้ดีมากครับ เก็บชัยชนะและก็เก็บคลีนชีทได้อย่างต่อเนื่อง จนถูกมองว่าเป็นม้าตัวเล็กที่อาจลุ้นถึงแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษได้ แต่พอทีมเริ่มประสบปัญหา ตัวหลักเจ็บผลงานก็เริ่ม drop ลง นักเตะที่เคยผลงานดีอย่างติโมแวร์เนอร์ จู่ๆก็กระสุนด้านยิงยังไงก็ไม่เข้าครับ รวมไปถึงคายฮาแวร์ตก็โดนถูกมองว่าโดนย้อมแมวขายมานี่นา เรียกได้ว่าทีมมีแต่ปัญหาทรงบอลที่ดีเนี่ย มันก็กลายเป็นเละไม่เป็นท่า แถมการแก้เกมของแฟรงค์แลมพาร์ดก็แก้แบบงงๆ ทำให้ทรงบอลของเชลซีนั้นกลับกลายเป็นทีมไร้ทรง จนนักเตะพากันฟอร์ม drop กันไปหมด ทั้งนักเตะทั้งโค้ชต่างหมดความมั่นใจ จนดูเหมือนกับว่านักเตะเริ่มไม่เชื่อใจในแท็กติกของแลมพาร์ด จนกระทั่งในท้ายที่สุดครับแฟรงค์แลมพาร์ดถูกปลดจากการเป็นโค้ชของสิงโตน้ำเงินครามเชลซี เมื่อช่วงเย็นของวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันยี่สิบเอ็ด คือเมื่อวานที่ผ่านมาอย่างนั้นเองนะครับ ตอนนี้ครับก็มีกระแสข่าวออกมานะครับว่าเต็งหนึ่งเต็งจ๋าคือโทมัสทูเคิลกุนซือชาวเยอรมนีที่เพิ่งจะแยกทางกับปารีสแซงต์แชร์กแมงในลีกเอิงฝรั่งเศสเมื่อปลายเดือนธันวาคมที่ผ่านมาก็ต้องมาดูเลยครับว่าการปลดแลมพาร์ดแล้วตั้งโทมัสทูเคิลคนนี้เข้ามาคุมทีม ผลงานจะเป็นอย่างไร ทูเคิลเนี่ยจะสามารถพาเชลซีติด top four ได้หรือไม่ ก็ต้องมาดูกันต่อไปนะครับ แล้วก็ยังมีผลงานยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรวมถึง เอฟ เอ คัพอีก แต่ก็ต้องมารอดูครับว่าสุดท้ายแล้วเชลซีจะจบอย่างไรในปีนี้ อย่ากลัวการเริ่มต้นใหม่ เพราะเราอาจไปได้ไกลมากกว่าเดิม รู้สึกยังไงกับการจากลาของตำนานแห่งเดอะบริดจ์อย่างแฟรงค์แลมพาร์ดคนนี้ก็ลองคอมเมนต์กันมาได้นะครับ ผมเชื่อว่ามีคนที่เสียใจแล้วก็เสียดายรู้สึกใจหายกันไม่น้อย แต่บางส่วนก็มีแหละครับที่บอกว่าออกไปเถอะเพื่อที่จะให้โอกาสคนเข้ามาคุมทีมแทน ไม่มีใครผิด ไม่มีใครถูก เพราะคนที่เชียร์นั้นก็รักทีมกันทั้งนั้นนะครับ และนี่ก็เป็นเรื่องราวของเรื่องเด็ดเจ็ดยับกับช่องของ Hattrick Hero วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ